ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกานะคะ ตอนนี้เราทั้ง 3 คนอยู่บนรถกำลังเดินทางไปที่บ้านของคุณแม่ไทเลอร์นะคะ วันนี้เนี่ยกิ๊กจะพาทุกคนไปเยี่ยมบ้านแม่ไทเลอร์อยู่บนภูเขาลูกนู้นอยู่ไกลมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเดินทางยังเหลืออีกประมาณ 40 นาทีเนาะ ฝนก็ตกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทานข้าวเย็นที่บ้านคุณแม่ และกิ๊กก็จะทำอาหารไทยให้คุณแม่แล้วก็ญาติญาติๆทานด้วย เพราะว่าวันนี้มีญาติมาหานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแม่ไทเลอร์เลยค่ะ
To the maximum.
What's up, Bella? ถึงแล้วนะคะ Good job. ตอนนี้ก็ถึงข้างในแล้วนะคะ กิ๊กก็จะเริ่มทำกับข้าวเลย แต่ว่ากิ๊กเตรียมของมาไว้หมดแล้ว มืดๆหน่อยนะคะทุกคน ไฟจะเป็นสีแบบเหลืองๆนิดนึง It's not very spicy. That's not spicy at all, actually.
Well, next time we gotta make back with
I got some spicy stuff, but I didn't make it because
I don't like it real spicy, just enough.
Yeah.
This is really, really good.
Hungry? No. Oh.
You can try some of mine though.
You can try some of mine too.
I'm not hungry, Dad.
What did you eat?
It smells good. You might need to get a trailer. That smells really good.
The rice smells good.
I'm done. I'm done.
It's not spicy too. It's just kind of feel.
That smells amazing.
Kind of deceiving because it's got the red pepper flake.
It's good seeing you. You guys can come more often, but I know you're busy as shit.
Yeah, we got tomorrow off and then
These people? Isn't that exciting? All these people? You get to be around all these people? What? You got the best life ever? What?
Mm-hmm.
Oh, she's just
She should be used to it by now.
Okay. How are the sauces coming along?
Yeah, just test it and then they'll tell us how much we have to put some chemical in there to make it last longer.
They'll say, hey, this lasts.
And then we
If it lasts long enough, then it doesn't even.
นี่ก็คือห้องหนึ่งที่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เป็นห้องที่เรามาสังสรรค์กัน ถ้ากิ๊กมีบ้านของกิ๊กเองนะ ที่อยู่ประเทศไทยกิ๊กก็จะทำห้องแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้คน สวัสดีค่ะ <laughs> Carlene, you just said สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือคุณป้าคารีนนะคะ
Hello.
You say hi in Thai.
สวัสดีค่ะ
Oh yeah, you're gonna get a lot of fan.
Yeah. Who's that for?
Geek.
Ah.
I haven't posted it. I have to edit it. Like take a few hours to edit it. Cut it all together, makes the whole night into 10 minutes video. Oh, there's the three color.
Isn't that pretty?
Yeah, I love that.
Yeah. Oh. I thought James had something.
Sorry. Is that your name on that?
No, it says cheers.
Oh. <laughs> I saw the C.
Oh, you remember me forever, huh? I saw you when you were a puppy.
Yeah.
I let you go off the leash. Guess what she did?
What?
She ran. She ran as fast as she could. Far. I had to chase her down.
ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะทุกคน ก็เข้านอนกันเกือบจะหมดแล้ว ตอนนี้แม่ย่าทำเตียงให้ <laughs> เป็นเตียงสูบลม เพราะว่าห้องรับแขกเต็มหมดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้แขกเยอะ ก็พูดดังไม่ได้ เพราะว่ามีหลายคนหลับแล้วเนาะ กิ๊กก็จะมาบอกกู๊ดไนท์ทุกคนนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้กิ๊กอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เตรียมของจะกลับไปบอยซี่แล้ว นี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกเนาะเดี๋ยวกิ๊กจะพาไปดูเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ยังไม่มีโอกาสให้ได้ดูเลย เพราะว่ามาถึงก็มืดแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็คืออยู่บนเขาจริงๆนะทุกคนอยู่บนเขาสูงมาก รอบๆก็จะเป็นป่านะคะ ป่าสนแบบนี้แหละ สัตว์ป่า เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในป่าดีกว่าเผื่อเจอเห็ดเนาะ เห็นคลิปอื่นๆที่แนะนำขึ้นมาเนี่ยเป็นคลิปพาไปเก็บเห็ด ที่ฝรั่งเศส กิ๊กก็อยากเก็บเห็ดแต่ว่ากิ๊กเก็บเห็ดไม่เป็นนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องดูยังไงถึงจะเห็นเห็ด แต่กิ๊กเชื่อว่าน่าจะมีเห็ดนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีเพราะว่าเมื่อคืนฝนเพิ่งตกไปเนาะเดี๋ยวรอให้มันร้อนขึ้นมาอีกสักหน่อยเนี่ย มีเห็ดแน่นอน ดินยังชุ่มๆอยู่เลย อันนี้ก็คือเป็นที่ของที่บ้านหมดเลยนะคะ ของคุณแม่ไทเลอร์หมดเลย มันก็จะเป็นที่ที่เขาเคยตั้งแคมป์แต่ก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีก่อนที่จะสร้างบ้านแล้ว อันนี้ไม่ใช่พระศาลพระภูมินะคะ <laughs> อันนี้ก็คือบ้านนกที่พ่อเลี้ยงไทเลอร์ทำเอาไว้ให้นกมาอาศัยอยู่นะคะ รถคันนี้เป็นรถของเควินนะคะ ลูกพี่ลูกน้องของไทเลอร์ เป็นรถที่มีเพียงแค่500คันบนโลกใบนี้ เป็นรถแข่ง นี่ เปิดเครื่องโชว์กันเลย
Little <laughs>
<laughs> ว้าว ตอนนี้คุณป้าคารีนก็กลับไปแล้วนะคะ ก็ say goodbye เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกิ๊กกับไทเลอร์ก็จะกลับเหมือนกัน เดี๋ยวกิ๊กขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสนุกสนานกับการได้ดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ากิ๊กจะพาไปไหนอีก อย่าลืมกดเข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย